สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ FC ค่ะวันที่ 6 มีนาคม 2568 นะคะทุกคนวันพฤหัสบดี ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน FC ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลย ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปดูวันที่ 5 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด นะคะสำหรับวันที่ 5 หลุดนะคะทุกคนจะให้เด่น 9 และ 8 มา 0 9 9 9 2 เลขเด่นประจำวัน 9 มา 2 เด่น 8 กับ 7 หลุดหมดรอบบ่ายให้0 1 และ 6 หลุดค่ะทุกคนมา 2 9 3 8 3 มาเข้า 8 ของรอบเช้าเลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมาเลข 9 นะคะ วันนี้ 4 หลุดทั้งเลข ทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะพี่น้อง ปัญญามสี่หลุดกับหลุดบ่ หลุดไม่ยากนะคะ ทุกคนหลุดง่ายๆนะคะ ทุกคนฮั่งเส็งวี หลุดแบบไม่มีเยื่อใยเข้าก็เข้าตรงเกินไปจนตกใจนะคะ ทุกคน หลุดมาแบบนี้แล้วพี่น้องวันนี้อย่างวันนี้หลุดนะคะ ทุกคน หลุดแบบบ่มีเยื่อใยพี่น้องคนอื่นนะคะ ทุกคนคะ เอาไปลุ้นต่อวันที่ 6เนาะพี่น้องถ้ามักถ้าชอบค่อยตาม บ่มักบ่ชอบผ่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับวันที่ 6 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 3 และ 7 เรามาดูความน่าจะเป็น 3 2 2 3 3 3 3 0 0 3 3 5 5 3 3 9 9 3 3 6 6 3 7 3 3 7 7 2 2 7 7 0 0 7 7 5 5 7 7 9 9 7 7 6 6 7 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะ 3 3 3 7 7 3 3 0 0 3 3 5 5 3 3 9 9 3 3 8 8 3 2 3 3 2 2 7 7 2 2 0 0 2 2 5 5 2 2 9 9 2 2 8 8 2 FC ค่ะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะ3732 FC ค่ะวันนี้เลข3เบิ้ลนะคะมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล ถ้า FC ไม่ชอบเบิ้ล33ก็ เราดูเลขเด่นประจำเบิ้ลประจำวันก็ได้เผื่อชอบเนาะค่ะ3732 32 23 33 73 37 72 27 3กับ2รอบบ่าย33 37 73 23 32 27 72 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่ นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่5กับ0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55เลข5กับเลข0นี้ FC สามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า3และ7เด่นประจำวัน3และ2เป็น35 53 30 03นะคะ7ค่ะ75 57 70 07 3กับ2รอบบ่ายและ5กับ0เป็น35 53 30 03 2ค่ะ25 52 20 02ประมาณนี้ค่ะพี่น้องชอบตามไม่ชอบผ่านเหมือนเดิมค่ะทุกคนสถิติมีเขามีหลุดค่ะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นให้วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านแล้วพี่น้อง สถิติมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะใจขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ FC มอบให้นะคะแต่ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ